สั่นไปนิดนึง เออ อันอันนี้แพนเค้กเหรอ
แพนเค้ก
อืมอันนี้แพนเค้ก
แพนเค้ก แล้วก็โตเกียว
อ๋อมีโตเกียวแล้วก็มีแพนเค้กนะครับ
เออแล้วก็มีขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง สามอย่างเนาะ
เออ
อันนี้อันนี้คือขนมเบื้องเหรอ
อันนี้โตเกียว
อ๋ออันนี้โตเกียว แป้งมันไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่เหมือนคนละอย่าง เอาขนมเบื้องด้วยไหม
โต
นะ
เออได้ได้
เดี๋ยวจะได้ทำให้ดู
โตโตเกียวแป้งมันจะนุ่มกว่านะ
นุ่มเป็นเค้กนุ่ม
อัน อันนี้แพนเค้กโตเกียว
แป้งแป้ง
เหมือนเหมือนสวนจะลงไป
กรอบกรอบขนมเบื้อง
อ๋ออันนี้ อันนี้ขนมเบื้องนะครับ
อืมขนมเบื้องสี่ชิ้นสิบบาท
แล้วแล้วโตเกียวเท่าไหร่ครับ
สี่ชิ้นสิบบาท
เหมือนกันนะสี่ชิ้นสิบบาท
นะ ขนมเบื้องโตเกียวสี่ชิ้นสิบบาท ไส้ครีมไส้เผือกนะ
อ๋ออันนี้ไส้ครีม ทาครีมไปก่อน
เป็นงานหน่อย เป็นงาน
อ๋อนี่งาใช่ไหม โอ้งากำลัง
ก็
กำลังหยอด
จากมะพร้าวหน่อย
แล้วก็ โอ้ใส่มะพร้าวนิดนึงโอ้น่ากิน เสร็จแล้วอันนี้ก็จะมีไส้อะไรเป็น
ไส้ครีมไส้เผือกไส้กรอบ
อ๋ออันนี้เป็น
นี่ก็เผือกกรอบ
เค้ก แพนเค้กนะครับ เขาขายอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นไส้กรอก
แล้วไส้ครีม ครีมสี่ชิ้นสิบบาท
สี่ชิ้นสิบบาทเหมือนกัน
แล้วก็อาราตี
อ๋อใส่นี่ด้วยครับ
เขือ ซอสมะเขือมายองเนส
ใส่ อ๋อมายองเนสแล้วก็ซอส โอ้น่ากิน นี่
อันนี้แพนเค้กสี่ชิ้นสิบบาท
อันนี้แพนเค้กนะครับ
สี่ชิ้นสิบ
แพนเค้กมันก็จะนุ่มเหมือนกัน
นุ่มนุ่มหวานนุ่ม
ลุงขายไม่อยู่กับที่อะย้ายไปเรื่อย
เอออยู่นี่แล้วตอนนี้หน้าฝนละลุงอยู่นี่แล้ว
บางทีก็เจออยู่บ้านใหม่นะลุงนะ
นะครับลุงไม่ไปแล้ว ลุงอยู่นี่แล้วบ้านใหม่ไม่ค่อยจะไปฝนหน้าฝนจะกลับบ้านไม่ทัน
อ๋อ อันนี้ขนมเบื้อง คือพูดง่ายๆจะจะกินต้องสั่งสั่งไว้ก่อนใช่ไหม
อ่าใช่
<laughs> ผมยังแปลกใจวันนี้ทำไมคนไม่มาอ๋อเขาสั่งไว้แล้วใช่ไหม
อ่า ใช่เขาสั่งสั่งไว้
เดี๋ยวนะ ดูอันนี้ อันนี้ต้องพับอ๋อม้วน ม้วนนะครับอันนี้ อันนี้คือม้วน
อันนี้ไส้กรอก แล้วกรอบอ่ะ เขาสั่งสั่งไว้
ปกตินี่คือคนคนลุมเต็มเลย <laughs> มา
อ่านี่เขาสั่ง
มาทีทำไม่ทันนะ
<laughs> นี่เขาสั่งไว้ไง เนี่ยทำไว้ให้เมื่อกี้ที่เอาไปอ่ะ <laughs> ที่เขาสั่งไว้อ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็เลยให้ไปก่อน
อ๋อครับ
เดี๋ยวมาเอาละ
อันนี้ก็เป็น เอ่อขนมเบื้องนะครับไส้ครีมมะพร้าว แล้วก็โตเกียว ก็ทำอยู่สามอย่างใช่ไหมลุง
แพนเค้กแพนเค้กเคฟสิ่งหลายอย่าง
อ๋อเคฟเคฟที่เป็นแผ่นใหญ่ๆเขาทำใช่ไหม
อ่าใช่ เคฟก็อ่า
ขายขายดีมากเลยนะ อ๋ออันนี้ทา
ชาเนยเป็น
ทาเนยด้วยโอ้โห
เบเกอรี่
เห็นแล้วก็อยากกินนะเนี่ยเขาสั่งมาใช่ไหมเนี่ย
นะเขาสั่งไว้นะ
แพนเค้กอ่ะ
ใช่มีอยู่สองอันเองห้าบาท
อ๋อ อ๋อ
มันสี่ชิ้นสิบบาท สี่ชิ้นสิบ
อ๋อ
สั่งไว้ยี่สิบ
ก็สั่งไว้ ตอนแรกกะจะมานี่แหละขนมเบื้องนี่แหละ
นะ
แต่พอดีขนมเบื้องมันช้า ทำง่ายขายรวยได้เลย
นะ
ทำง่ายขายรวย
เออ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นคู่ อ๋อมีอันนี้มีไข่นกกระทาก็คือใส่ใส่เคฟ
โตเกียว
ใส่เคฟ
อ่าใส่โตเกียว
อ๋อใส่โตเกียว
ใส่ไข่สามชิ้นสิบบาท
อ๋อ
มีไข่มีไก่
ก็ได้
มีไข่มีไก่สามชิ้นสิบ
อยู่ริมถนนเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็วันนี้กินขนม โตเกียวนะครับ ขายง่ายขายรวย ลุงเขาขายอยู่ตรงนี้นะครับถนนเจริญกรุง เจ้านี้อร่อยมาก ลุงหนวดนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายชื่อร้านหน่อยดิ
อ่า
ลุงหนวดขนมเบื้องโอ้โหนี่ไงนี่ไง ผมไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวนะ นี่นะครับ รายการ โอ้โหไส้ครีม สารพัดไส้
เห็นไหมน่ะเห็นไส้ป่ะ
เออหลายไส้เลยอ่ะ นี่นะครับร้านอยู่ตรงนี้นะ ขนมเบื้องแปดห้า เอาเอาเลย ขายดีมากนะครับ
แปดห้าไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
โอเคลุงเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสนับสนุน
อ่า เราไม่ได้ไปแปดห้า <laughs> อยู่แค่ร้อยสามก่อน
โอเค อ๋ออยู่ร้อยสาม